คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางหวยหุ้นนะคะรวมทุกหุ้นน้องงวดประจำวันที่สามเดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆเป็นสูตรวัดดวงนะคะแล้วก็เลขชุดสามตัวเนาะเพื่อนๆคะเรามาดูเลขเด่นกันเลยนะคะเลขเด่นนะคะของสูตรวัดดวงจะเป็นเลขเก้ากับเลขสามนะคะเลขเก้านะคะเพื่อนๆจะมีเก้าศูนย์ค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะคะส่วนเลขสามนะคะเพื่อนๆเลขสามมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปดนะคะส่วนตัวกันนะคะจะเป็นเลขหกนะคะเพื่อนๆหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเก้าเพื่อนๆคะเชียงใหม่ฝนตกอีกแล้วนะคะหลังจากที่ตอนค่ำๆก็ตกนะคะตอนประมาณสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงเย็นเนาะก็ตกนะคะแล้วก็ตอนต้อมเลิกงานเนาะสองทุ่มครึ่งก็ตกแล้วก็ตอนนี้ก็ตกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆฝนตกเยอะทั่วพื้นที่เลยเนาะเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนบ้างคะฝนตกก็ ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะต้อมพึ่งเสียงเริ่มกลับมาดีแล้วนะคะเพื่อนๆหายเจ็บคอแล้วเนาะก็กลัวนะคะเพื่อนๆกลัวจะมีไข้เนาะวัดไข้ทุกๆสองชั่วโมงเลยนะคะวันหยุดต้องวัดไข้ตลอดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดื่มน้ำขิงน้ำขิงต้มนะคะเพื่อนๆ ก็ชุ่มคอนะคะละลายเสมหะเนาะเสียงจะ เพื่อนๆที่ดูนะคะคลิปต้อมก่อนหน้านี้เนาะก็จะเสียงหายเลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ ต้อมสบายดีแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงต้อมทุกๆท่านเลยนะคะทุกๆคนเนาะเรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับสูตรวัดดวงหวยหุ้นนะคะวิ่งรูดก็นำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยวิ่งเลขเก้านะคะรูดเลขสามเนาะแล้วก็มาดูเลขสามตัวกันต่อนะคะต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะมาดูชุดแรกนะคะ ศูนย์ หนึ่ง แปดนะคะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม แปด สองเก้าสี่ สี่ศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสี่เจ็ด เก้าสามเจ็ดนะคะ ต้องมีมาฝากเก้าชุดเนาะท่านไหนชอบก็ตามเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ต้อมขอตัว ลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย